สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีกันเลยนะครับทุกคนนี้คือเกม YouTube Life ไปเล่นกันเถอะ คือผมเห็นน้องผมเล่น เนี่ย อ้าว ไม่สอนด้วยอ้าว อะไร PS Rejoin อะไรอ้าว อะไรอะ โอเคครับ เช็ดคกครับ อัดรอบสองครับ take สองฮะ take นั้นไม่ลุกจากตู้เกมเลยฮะ แสบจริงๆไปอันดับแรกซื้อไมค์เหมือนเดิม ปั๊บ แล้วก็คุยนะครับ คุย ก็อย่างที่บอกครับ ผมยังไม่มีไมค์เลยฮะ ใช้เป็นไมค์ของคอมอะทุกคนเข้าใจนะ โอเค เสร็จแล้วเขาก็ให้เราไปอพาร์ตเมนต์นะครับ เอ้ย what อ่ะ with the hammer left to start ใช่ป่ะ นี่ป่ะ โอเค แล้วก็ base ใช่ป่ะ แล้วก็50อ๋อ มันให้เราวางได้ด้วยเว้ย โคตรเจ๋ง ไป วาง ปั๊บ You can exit build the mode โอเคครับผม before record video make sure you mood and energy ใช่ใช่ก่อนที่เราจะถ่ายคลิปนะครับ เราก็ต้องมี entertainment ที่ดีนะครับ ซึ่งมันก็นอนฮะ โอเค นอน ตื่น แล้วอะไร กินข้าว อ๋อ นี่ข้าวข้าวข้าว มามามาข้าวข้าว มีซื้อด้วยนะฮะ เช็ดโคกแอปแอปอ่ะ100เลยเหรอ แล้วผมจะเอาตังค์จากไหนอะ To increase the energy play on the arcade machine โอเคนะครับ ให้เราไปเล่น arcade machine นะฮะ ซึ่งตะกี้นี้มันก็นั่งเล่นแบบไม่ลุกขึ้นมาเลยนะฮะ เลิกได้ยังพี่ พี่สายตาเสียนะพี่ เอา reset ก็ได้วะ โอ้โห อันหน้าจอ bug อีก แป๊บแป๊บออกเข้าใหม่ก่อน Put some food in the bridge ใช่ผมรู้แต่ผมไม่มีตังค์ ผมเอาตังค์มาจากไหนอะเนี่ย เอา เฮ้ยผมเอาตังค์มาจากไหนอะ ช่างมันได้ไหมเอามาถ่ายเลยแล้วกันนะ ไม่ได้เหรอ เอาถ่ายเลยอะอะไรเนี่ย The Murder 2อะไป Yes อะไรนะให้จิ้มอ๋อจิ้มอ๋อสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Murder 2ไงเหี่ยวเรื่องไม่รู้นะครับExcellent นะครับ และ อ๋อ ให้ตัดต่อก็มาว่ะ อ้าว เน่าด้วย <laughs> เนี่ยมันยากอ่ะ ตัดต่อจริงๆมันไม่ใช่อย่างนี้นะ โอเค อะไรกัน Complete the video Upload and Publish อ่ะ เราจะรออัปโหลดนะครับ เดี๋ยวผมกินไม่ได้ ผมไม่มีตังค์ เห็นไหมศูนย์เนี่ย เห็นเลขศูนย์ไหมฮะเกม อ่ะ อัปโหลดถึงไหนแล้ว นะ99 100โอ้โห แล้วเอาเงินยังไงอะทำไมวิวมันขึ้นง่ายยังวะ เดี๋ยวโอเค ได้ตังค์มาแล้วนะครับทุกคน ไปซื้อข้าวกินอันดับแรกเลยฮะ หิวนักหนาเนี่ยThe high bigger bar make sure keep them next to full well done let's start recording video sit on the chair เฮ้ย เพิ่งไปนั่งตะกี้นี้นะจริงอ่ะ อ่ะ โอเค เอาอีกคลิปแล้วกันนะ select a game โอ้โห10,000 sub วันเดียว10,000 sub อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ อ่ะ ไป อีกครั้งหนึ่งครับในวันนี้นะครับ เราก็จะมาเล่นเกม ชื่อเกมอะไรนะ อ่ะช่างแม่งเถอะครับ อ่ะ มา get job 86.3 เว้ย 88.2 ดีขึ้นดีขึ้น 99 92.2 โอเค โอเค ปล่อยไปเลยครับ คือเอาจริงนะ ชีวิตผมอะ YouTube ไอการถ่ายคลิปนะครับ มันไม่ได้ถ่ายแบบถ่ายลงถ่ายลงนะ มันไม่ได้ตัดง่ายแบบนี้ด้วยนะ คนตัดต่อจะรู้นะครับ ซึ่งไม่ใช่ผม มิ้น <laughs> Few second to up perfect keep up good work โอ้โห โอ้โห อันนี้คือยอด sub ใช่ไหม96นะ ได้ตังค์มา โอ้โห โอเคครับ Now exit your apartment โอเค เดี๋ยวเราเล่นสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคน Thank here for the 100 gem reward Let's open the chest เดี๋ยวมันอะไรเนี่ย starting อันนี้รับโล่เหรอฮะ รับโล่เหรอ อ่ะ ซื้ออ่ะ อะไรอ่ะ ก็บายแล้วไง เอาอะไรอ่ะ Wi-Fi router เอาได้ Wi-Fi router มาฮะ You knew everything you have to do. Good luck with becoming big YouTuber in the entire world. โอ้โห เช็ดโคก Thank for the tutorial ไปเดี๋ยวเราถ่ายสคริปต์ดีกว่านะครับ เรากดมาที่ build นะฮะ แล้วก็ router อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย เอา Furniture แล้วเราเตอร์ผมอยู่ไหนอะเอา ฟันเราเตอร์ผมอยู่ไหนอะเอาโอ้ อัปเกรดอะ เอาเราเตอร์เนี่ยเราเตอร์แต่ผมไม่มีเราเตอร์อะผมสุ่มได้แล้วมันไม่รู้อยู่ไหนอะตอนนี้เนี่ยเราเตอร์ผมอยู่ไหนเนี่ยบิวเนี่ยเราเตอร์ผมอยู่ไหน เนี่ยเราเตอร์เจอแล้วโง่อีก คือเราต้องวางยังไงครับเราเตอร์เนี่ยมันจะเป็น Wi-Fi นะวางไว้ใกล้เลยครับเดี๋ยวเน็ต ping ฮะ ส่วนใครที่ยังไม่รู้นะครับว่า ping เกิดจากอะไรนะครับคลิปนี้เลยนะฮะโปรโมทคลิปตัวเองไปแล้วฮะ วาง โอเค ใช่ครับเราวางเราเตอร์แล้วเราก็ถ่ายสคริปต์ดีกว่านะฮะ มา สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาทำการถ่ายคลิปเกม Murder High Heel นั่นเองนะครับ Wonderful คือ10 วิถ่ายเสร็จเลยประมาณนี้ปะ มาแล้วผมต้องซ้อมตัด 94.3 ครับผม โอ้โห เน่าว่ะ เน่ากว่าเดิมอีก ไป ชิง ไปรอแล้วครับ30 นาทีโอ้ การที่จะถ่ายคลิปให้ดีนะครับ อย่างที่เกมบอกครับ ต้อง entertain ตัวเองก่อนนะครับ โดยการที่เล่นเกมนอนหลับให้เพียงพอนะครับ กินอาหารให้อิ่ม 500 วิว 600 700 800 900 1,000 1,100 1,200 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27อ้าวแค่26นี่คืออะไรเนี่ย sub เหรอ sub 800ตัง600เพชร8โอ้ มาเดี๋ยวขอคลิปเอ้ยไม่ดีกว่าพอดีกว่าเดี๋ยวขอดูกระแสกันว่าเขาชอบไหม <laughs> เจอในคลิปหน้าผมนะเดี๋ยวก่อนนะ คลิปนี้ผมขอสัก10 ไลค์ไปขอ10พอ ถ้าถึงผมจะทำ part 2นะมันก็หนุกดีอ่ะมันก็เหมือนชีวิตคนทั่วไปอ่ะ ก็เจอกันในคลิปหน้าผมนะทุกคนชอบดี ใครวะตกใจหมดเลย เจอในคลิปหน้าผมนะ นอนดินอนนอน นอน